วิตามินซีทำให้ไตเสื่อมไหมนะครับ จริงๆแล้ว วิตามินซีไม่ทำให้ไตเสื่อมถ้าเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นไบโอซีเป็นสารสกัดจากพืชที่มีวิตามินซีอย่างเช่น ผมเคยคุยกับสาวผมที่เป็นเภสัชกรนะครับ ตอนก่อนจะคิดสูตรวิตามินของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ผมคุยกับพี่สาวบอกว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะได้วิตามินซีจากธรรมชาติอย่างเดียวดีไหม เขาบอกว่ามันดีแต่ว่าราคามันก็จะสูงด้วย แต่ถ้าเราอะเอาราคาถูกแต่ว่าได้คุณประโยชน์มากกว่าคือการกินสารสกัดจากพืชที่มีวิตามินซีอย่างเช่น บางคนอาจจะกินสารสกัดจากส้ม บางคนอาจจะกินสารสกัดจากมะนาวพวกนี้มันจะได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระพร้อมกับวิตามินซีด้วย ดังนั้นผมก็เลยคุยกับพี่สาวว่าเฮ้ยงั้นเราทำสารสกัดพวกนี้ดีไหม เพราะว่าเราจะได้เอามากินเองด้วย แล้วก็ใช้ในคนไข้คลินิกด้วยนะครับ อย่างเช่นตัววิตามินที่ชื่อว่า นูซีบีนะครับของพี่สาวผมเนี่ยเขาก็จะใช้สารสกัดจากเชอร์รี่ ก็คือได้ทั้ง antioxidant แล้วก็ได้วิตามินซีในเชอร์รี่ด้วย ใช้สารสกัดจากเบอร์รี่ก็จะได้ antioxidant แล้วก็วิตามินซีจากเบอร์รี่ด้วยนะรวมๆกันนะครับหนึ่งเม็ดเนี่ยจะได้เทียบเท่าวิตามินซีประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมโดยประมาณดังนั้นเราก็จะได้สองอย่างสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรากินสารสกัดจากธรรมชาติพวกนี้มันก็เหมือนเรากินจากธรรมชาติโดยตรงเลยแต่มันอยู่ในรูปเม็ด มันจะไม่มีผลต่อการทำงานของตับไตอะไร แต่ถ้าเรากินวิตามินซีสังเคราะห์อันนี้ไม่แน่นะครับ ก็ไปดูเป็นรายๆไป เพราะว่าวิตามินซีสังเคราะห์บางยี่ห้อ มันก็เป็นสังเคราะห์เนาะ ก็คิดดูแล้วกันว่าสังเคราะห์มันก็ต้องขับออกจากร่างกายเนาะ มันคงจะอยู่ในร่างกายนานๆไม่ได้นะครับ แบบนั้นเป็นต้นนะครับ